Rollbar ติดแล้วมีประโยชน์อย่างไรต่อรถเพื่อความปลอดภัย หรือติดเพื่อความเท่ สวัสดีครับ วันนี้พบกับไทยนะครับไทยฮอนด้าสุโขทัยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง Rollbar ติดแล้วมีประโยชน์อย่างไรต่อรถเพื่อความปลอดภัย หรือติดเพื่อความเท่ Rollbar ที่เราเห็นรถบ้านแต่งซิ่งทั่วๆไปติดกันอย่างแพร่หลาย ไล่ไปตั้งแต่รถเล็กอีโคคาร์ไปจนถึงรถซีดานขนาดใหญ่ แท้จริงแล้วประโยชน์ของการติดตั้งคืออะไร ปลอดภัยหรือแค่ทำเท่ เรามาหาคำตอบกันครับ Rollbar คืออุปกรณ์ เซฟตี้ที่ติดตั้งอยู่ในรถแข่ง ซึ่งประโยชน์ของ roll bar นั้นก็ติดตั้งไว้เพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงในห้องโดยสาร เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่ในกรณีที่รถเกิดการพลิกคว่ำนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือตามกติกาของการแข่งรถ ไม่ว่าจะเป็นทางวิบากหรือทางเรียบ รถที่ใช้ในการแข่งทุกคันจะต้องติดตั้ง roll bar ทุกคัน ในปัจจุบัน roll bar ที่เราเห็นกันอยู่นั้นก็คือ X bar หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า cross bar ก็ได้ ที่จะติดอยู่ตรงส่วนท้ายหลังของรถ เจอได้บ่อยๆในรถประเภทท้ายตัด หรือเรียกกันติดปากอีกอย่างหนึ่งว่า hatchback นั่นเอง ส่วนเรื่องที่ว่าจะติดแล้วมีประโยชน์อย่างไร มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เราก็ตอบได้ดังนี้ ในส่วนของข้อดีมีดังนี้ 1. เพิ่มความเท่และสวยงามให้กับตัวรถ 2. เสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถ ตัวถังไม่ยุบ ไม่บี้ถึงห้องโดยสาร 3. สร้าง balance ที่ดีให้กับตัวรถ มีการกระจายแรงได้อย่างสมดุล 4. ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เข้าโค้ง ตัวถังไม่เหวี่ยง ส่วนสำหรับข้อเสียมีดังนี้ 1. รถหนักขึ้น กินน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าติดตั้ง roll bar ที่ใช้วัสดุเป็นเหล็ก 2. เปลืองเงิน 3. เสี่ยงต่อการโดนตำรวจเรียก และแน่นอนว่าอาจจะโดนค่าปรับได้ง่ายอีกด้วย ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากในวันนี้ ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเพจเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ